สำหรับน้องอ๊อฟสเตทฟันนะครับ ก็คือน้องชายคนหนึ่งที่ไปร่วมทางกับร่วมเดินทางกับน้องตั้งแต่เริ่มต้นเลย เพราะว่าตั้งแต่ย่างไส้อยู่โอ้สะอึกเลย
หลังบ้านหลังบ้าน
ย่างไส้พี่สิงห์อ่ะชอบกินไส้มากเลยไม่รู้เป็นอะไร
กินกับทุกวันอ่ะ
อ่า
ยังใส่บ้านได้เลย
ใช่ใช่บางช่วงก็กินหมูหันไม่ต้องย่าง ก็ชอบในความมุ่งมานะของน้อง มากกว่าพรสวรรค์คือพรแสวงที่ที่น้องเติบโตตลอดนะครับ ไม่ว่าจะโอ้
ทำเฉย
อะไรอีก
สะอึกสะอึกเมื่อกี้สะอึก
สะอึกก็ว่าเอี่ยมบ่เอี่ยม
สะอึก
อ่า ก็คือ น้องคือต้นแบบความความพยายาม เช่นอีกหนึ่งคน นอกจากพรสวรรค์น้องยังมีพรแสวงที่แสวงหาตลอด เพราะว่าปายเป็นคนที่ไปเลือกคีย์บอร์ดกับน้องตั้งแต่วันแรกปายเล่นคีย์บอร์ดไม่เป็นหรอก แต่น้องอ่ะเล่นคีย์บอร์ด โอ้คีย์บอร์ดเป็น <laughs> ก็วันเกิดปีนี้ก็ขอให้น้องอ๊อฟมีความสุขทุกเส้นทางที่น้องเลือก มีความสุขทุกๆการเดินทาง ไม่ว่าจะมันอาจจะไม่ได้โรยด้วยด้วยอ่า
ใบไม้
กลีบกุหลาบอ่า เสมอไปแต่พี่ก็ขอให้น้องมีความสุขแล้วก็ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดครับผม ก็ขอให้น้องอ๊อฟสเตฟัสมีความสุขมากๆสุขสมหวังทุกประการครับผม
โอเคครับ
มาเดี๋ยวพี่ปิดท้ายก่อนเพราะว่ามันดึกแล้ว